สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ลุงม้าหาเรื่องนะคะ วันนี้เราจะมาร้านกาแฟ The Craftsman at เอ่อบ้านฝรั่งนะคะ ก็คือบ้านฝรั่งเนี่ยเป็นบ้านของอาจารย์ศิลป์พีระศรีนะคะ ผู้ประสาการมหาวิทยาลัยศิลปากร ซึ่งเป็นบ้านหลังแรกของท่าน เป็นการดีไซน์แนวโกติกนะคะ บ้านเนี่ยอยู่บริเวณวชิระพยาบาลค่ะ ข้างในมีทั้งกาแฟแล้วก็ของทานเล่นด้วยนะคะ ไปค่ะ
ร้านที่จะพาไปวันนี้นะครับ ก่อนขึ้นสะพานซังฮีจะอยู่ขวามือนะครับ ขับมาแล้วก็เลี้ยวขวาไปได้เลยนะครับ พอเข้าไปในร้านนะครับ แล้วก็ไปตรงที่เคาน์เตอร์ แล้วก็สามารถดูเมนูแล้วก็สั่งขนมได้เลย หรือจะเอาเมนูมาสั่งที่โต๊ะก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีขนมมีอาหารทานเล่นให้เราเลือกสั่งนะครับ กาแฟและเครื่องดื่มต่างๆก็มี ที่นั่งก็จะมีให้เลือกนั่งหลายๆจุดนะครับ วันนี้เราสั่งลาเต้ร้อน แล้วก็ทานคู่กับเค้กแครอทนะครับ อร่อยทั้งคู่เลย ฟองนมดี แล้วก็เค้กแครอทก็อร่อย
นี่ texture นุ่ม
นอกจากนั้นนะครับ แล้วก็มีสั่งอาหารกินเล่นนะครับ เป็นสลัดปลากระพง
เนาะดีอ่ะ
สลัดสด น้ำสลัดดี ปลากระพงทอดมาได้กรอบมาก แล้วก็มีเสาวรสกับน้ำแข็งใสนะครับ ก็หวานๆเย็นๆ แล้วก็เมนูนี้นะครับ เป็น เดอร์ตี้
เรียบร้อยนะคะสำหรับมื้อบ่ายๆของเราที่ The Craftsman นะคะ วันนี้เราชิม Dirty ซึ่ง Dirty ดีมากนะคะ คือ เราต้องเหมือนที่รู้กันนะคะว่า Dirty เนี่ยมันจะต้องแช่นมให้เย็นระดับหนึ่งซึ่งที่เนี่ยพิถีพิถันมากนะคะ ใครที่ชอบคั่วกลางไม่เข้มมาก Dirty ที่นี่แนะนำนะคะ ส่วนลาเต้ก็ดีเหมือนกัน จะเป็นเม็ด blend ของที่นี่นะคะ รสชาตินุ่มนมตีดีมาก confirm โดยลุงม้านะคะ แล้วก็สลัดปลากระพงอาหารคาวที่เราสั่งมาทานก็น้ำสลัดอร่อยรสชาติใช้ได้ และเค้กแครอทก็นุ่มอร่อยดีค่ะ แนะนำนะคะ แวะมาได้ที่นี่มีที่จอดรถด้วย แต่ตอนนี้เราไปก่อนนะคะ